สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนกวาง Channel นะคะสำหรับ EP นี้นะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวกวางพามาชมนะคะบอนสีแบบราคาน่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันเลยนะคะ ว่ามีต้นไหนบ้างนะคะสำหรับ EP นี้นะคะก็จะมีค่าจัดส่งเหมา60 บาทนะคะ ปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่ม 20 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันเลยค่ะแรกนะคะพี่ๆขานะมณีมรกตนะคะ
ต้นค่ะ
พี่ๆขานะต้นนี้นะคะกำลังสวยเลยนะคะ ต้นนี้นะคะกวางให้ราคา 45 บาทนะคะ ต้นต่อมานะคะพี่ๆขานะ อันนี้จะเป็นดารานพรัตน์นะคะ พี่ๆขานะ กวางให้ราคาพิเศษไปเลยสวยๆแบบนี้นะคะ ราคา 45 บาทนะคะ เพชรจอมทองนะคะ พี่ๆขาต้นนี้นะ กวางให้ราคา 45 บาทนะคะ เพชรจอมทองนะคะต่อมานะคะ
ต้นขา
พี่ๆขานะ เป็นเทวาสุวรรณนะคะ ต้นนี้จะไม่ป้ายนะพี่ๆนะ กวางให้ราคา 30 บาทนะคะ แต่ว่าก็มีความสวยอีกแบบหนึ่งนะคะต่อมานะคะจะเป็นลูกไม้นะคะ
ต้น
พี่ๆขาเนาะน้องจะออกเป็นสีส้มๆแบบนี้นะ พี่ๆขานะ น้องกำลังสวยเลยนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะ กวางให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ ราคา 40 บาทพอค่ะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่ามณีพันร้านนะคะ เป็น จดชื่อนะคะ ในนามสวนคุณกวางนะคะ พี่ๆขานะต้นนี้นะ กวางให้ราคานะคะ พี่ๆขานะ 90 บาทนะคะ ฟอร์มสวยมากๆเลยเผื่อพี่ๆชอบนะคะ ต้นต่อมานะคะ พี่ๆขานะเดททินี่นะคะ พี่ๆขานะต้นนี้นะคะ กวางให้ราคา 90 บาทนะคะ กวางแพ็คทั้งกระถางให้พี่ๆเลยนะคะต่อมานะคะมีชื่อว่าโรสนะคะ
ต้น
พี่ๆขาต้นนี้นะ กวางให้ราคานะคะ พี่ๆขาต้นนี้นะคะ น้องสวยเลยนะคะ ต้นนี้ราคา 80 บาทพอค่ะโรสนะคะ ต้นต่อมานะคะ เทพอัศรานะคะ ไซส์โตๆแบบนี้นะคะ ตั้งแม่น่าจะสวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าดูตั้งแต่ใบแรกนะคะ พี่ๆขานะ ต้นนี้นะคะ เทพอัศรานะคะ เป็นบอนแรปีเก่าๆนะคะ พี่ๆขานะ ต้นนี้นะคะ กวางให้ราคานะคะ พี่ๆขานะ 90 บาทพอค่ะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคา 90 บาทนะคะต่อมานะคะ
ต้นนะคะ
อับสรสวรรค์นะคะ พี่ๆขาต้นนี้นะ กวางให้ราคา 65 บาทนะคะ ฟอร์มกำลังสวยแล้วก็ไซส์โตแล้วนะคะ 65 บาทนะคะ อับสรสวรรค์ต่อมานะคะ
ต้นนะคะ
พรหมพิมานนะคะ พี่ๆขาต้นนี้นะ กวางให้ราคา 45 บาทพอนะคะ พรหมพิมานนะคะกำลังสวยเลยค่ะต้นนี้นะ
ต้นนี้นะคะจะเป็นบอนเก่านะคะ นางฟ้านะคะพี่ๆขานะ ฟอร์มก็แบบนี้เลยนะคะ กวางจัดโปรราคาพิเศษนะคะ EP นี้นะคะ 35 บาทไปเลยค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ
ต้นต่อมานะคะ พี่ๆขานะจะเป็นลูกไม้ด่างเกยชัยนะพี่ๆนะต้นนี้นะกำลังสวยเลยนะคะ ต้นนี้นะกวางให้ราคา 60 บาทนะคะพี่ๆมานะคะพี่ๆขานะจะเป็นลูกไม้นะคะ
ต้นต่อมานะ
น้องจะออกเป็นแบบว่า ด่างป้ายแบบนี้นะพี่ๆขานะต้นนี้นะคะ กวางให้ราคานะคะ พี่ๆขานะ ราคา 65 บาทพอค่ะ 65 บาทนะคะ เป็นลูกไม้นะคะมานะคะ
ต้นต่อ
พี่ๆขานะ เทวีสุริยานะคะ พี่ๆขาต้นนี้นะ กวางให้ราคา 80 บาทนะคะ พี่ๆขาไซส์โตแล้วนะคะ เทวีสุริยานะคะ ต้นนี้นะคะต่อมานะคะ
ต้นคะ
พี่ๆขานะจะเป็นลูกไม้ฟอร์มลูกแบบ
สวยๆนะคะ ใบแรกยังไม่ทิ้งเลยนะคะ พี่ๆขานะต้นนี้กำลังฟอร์มสวยเลยนะคะ พี่ๆขานะ เป็นลูกไม้นะคะ กวางให้ราคา 90 บาทนะคะ พี่ๆขานะ 90 บาทนะคะ ส่งทั้งกระถางให้พี่ๆเลยค่ะ ต้นต่อมานะคะ พี่ๆขานะหนุมานประสานกายนะคะ พี่ๆขาต้นนี้กำลังสวยมากๆเลยนะคะ กวางให้ราคา 90 บาทนะคะ พี่ๆขานะหนุมานประสานกายนะคะ ราคา 90 บาทสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ต้นต่อมานะคะ เป็นลูกไม้นะคะ ใบหอกฟอร์มกอลูกดกๆแบบนี้เลยนะคะ แพ็คทั้งกระถางให้พี่ๆเลยนะคะ กวางให้ราคา 130 บาทนะคะ 130 บาทนะคะ ลูกน่าจะมีประมาณ 6-7 ต้นเลยนะคะ พี่ๆขานะ อันนี้เป็นฟอร์มกอธรรมชาตินะคะ พิเศษสำหรับ EP นี้ไปเลยค่ะ ต้นต่อมานะคะ พี่ๆขานะ เป็นลูกไม้ใบหอกนะคะ รากเดินดีมากๆเลยนะคะ พี่ๆขาต้นนี้นะ กวางให้ราคานะคะ พี่ๆขา130 บาทเท่านั้นเองค่ะ 130 บาทนะคะ ลูกไม้ใบหอกนะคะ จัดเลยค่ะ ต้นต่อมานะคะ พี่ๆขานะ เป็นลูกไม้นะคะ เผื่อพี่ๆชอบนะคะ น้องจะเป็นเม็ดแบบสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีป้ายมาเรื่อยๆนะคะ ต้นนี้นะ เป็นลูกไม้ใหม่นะ พี่ๆขาต้นนี้นะ กวางให้ราคาพิเศษเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ราคา 150 บาทพอค่ะ 150 บาทนะคะ เผื่อพี่ๆชอบนะคะ เม็ดน้องสีแดงแบบนี้นะคะ ต้นต่อมานะคะ พี่ๆขานะน้องเป็นลูกไม้ใบแปลกนะคะ พี่ๆขานะ สวยมากๆเลยนะคะ ต้นนี้นะหนูให้ราคา 75 บาทพอค่ะ อยู่ในกระถาง 4 นิ้วนะคะ แพ็คทั้งให้กระถางไปเลยค่ะ ต้นต่อมานะคะ พี่ๆขานะ ต้นนี้ราศีสิงห์นะคะ เป็นไม้แยกหน่อมานะคะ พี่ๆขาเนาะน้องกำลังสวยเลยนะคะ พี่ๆขานะ ต้นนี้กวางให้ราคา 90 บาทพอค่ะ ต้นต่อมานะคะ พี่ๆขานะ เป็นลูกไม้นะคะ ใบยาวๆแบบนี้นะ พี่ๆขาเป็นอันนี้น่าจะเป็นลูกไม้เก่าเนาะพี่ต้นเนาะ
ใช่
กำลังสวยเลยนะคะ พี่ๆขานะต้นนี้นะคะ
ตระกูลยักษ์อ่ะ
ต้นนี้ตระกูลยักษ์ใช่ไหมคะเป็นลูกไม้นะคะ
ต้นเนี้ย ใช่ใช่ตระกูลยักษ์แต่จำชื่อไม่ได้
พี่ๆขาต้นนี้นะ หนูให้พิเศษไปเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ พี่ๆขานะ ราคา 75 บาทพอค่ะ ต้นต่อมานะคะ พี่ๆขานะ เป็นลูกไม้สีหวานๆนะคะ พี่ๆขานะ อันนี้น่าจะเรียกว่าใบกลมนะคะ พี่ๆขานะ ต้นนี้นะไซส์โตแล้วนะคะ กวางแพ็คทั้งกระถางให้เลยนะคะ ใบแรกยังไม่ทิ้งเลยนะคะ พี่ๆขาเป็นแบบนี้นะ กวางให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะ ราคา 80 บาทพอค่ะนะคะ
ต้นต่อมา
พี่ๆขาจัดโปรคู่พิเศษนะคะ อันนี้ต้นที่1นะคะ พี่ๆขาจะเป็นลูกไม้สีชมพูอ่อนๆ แบบมีสีขาวด้วยนะคะ พี่ๆขานะ ป้ายแบบชมพูเล็กน้อยนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ต้นที่1นะคะ พี่ๆขานะ ต้นที่2นะคะกวางจะให้เป็นลูกไม้แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขานะ ลูกไม้สีแดงแบบนี้เลยนะคะ2ต้นนี้นะคะ พี่ๆขานะ2กระถางนี้นะคะ กวางให้จัดโปรพิเศษสำหรับ EP นี้นะคะ ราคา 140 บาทพอค่ะ2กระถางเลยนะคะ 140 บาทค่ะมานะคะ
ต้นต่อมา
พี่ๆขาเป็นลูกไม้นะคะ ฟอร์มสวยมากๆเลยนะคะ ต้นนี้นะ กวางขายราคาแพงนะคะ ต้นนี้นะ 150 บาทเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะต้นนี้นะคะ150 บาทนะคะพี่ๆขาแพ็คทั้งกระถางให้เลยค่ะ
ต้นนี้นะครับเป็นบอนที่สวยมากๆเลยนะครับมีชื่อว่ามหาเศรษฐีป้ายด้วยนะครับงามมากๆเลยนะครับต้นนี้จัดให้พิเศษโปรโมชั่นนะครับเอาไปเลยเช้าวันนี้นะครับไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่ๆเลยอย่างนี้นะครับ99 บาทครับ
ต้นต่อมานะคะเป็นมหาเศรษฐีเหมือนกันเนาะพี่ต้นเนาะต้นนี้นะคะเป็นไซส์เล็กลงมาหน่อยนะคะพี่ๆขานะกวางให้ราคา65
ใช่ใช่
บาทนะคะมหาเศรษฐีนะคะ65 บาทนะคะ
ต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับจัดโปรเนาะจัดให้ FC สวนคุณกวางชาแนลเช้าวันนี้เลยนะครับต้นนี้เอาไป60 บาทครับและต้นดูต้นนี้มี2ต้นนะครับเป็นกอๆเลยสวยมากนะครับนี่ต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษเพียง80 บาทเท่านั้นเองครับไซส์โตๆเลย
ต้นต่อมานะคะพี่ๆขานะเป็นลูกไม้ใบพัดนะคะสีสวยมากนะคะต้นนี้นะกวางจัดโปรพิเศษเลยนะคะราคา90 บาทนะคะต้นนี้นะ90 บาทนะคะพี่ๆขามานะคะพี่ๆขานะเป็นลูกไม้เหลืองนะคะแต่ว่าเป็นมีเม็ดเป็นสีขาวนะเผื่อพี่ๆชอบนะคะกระถางนี้กวางให้ราคา80
ต้นต่อ
บาทพอค่ะต้นต่อมานะคะพี่ๆขาต้นนี้จะเป็นลูกไม้ของทางสวนนะคะพี่ๆขานะน้องฮาร์ปแบบนี้เลยนะคะเป็นสีชมพูนะคะใบใหม่ออกมาจะเป็นสีส้มอ่อนๆแบบนี้นะคะกวางจัดโปรพิเศษสำหรับ
ค่ะ
EP นี้เลยนะคะราคา150 บาทพอค่ะต้นต่อมานะคะพี่ๆขาตะเคียนทองนะคะมี3ต้นใน1กระถางนะคะพี่ๆขาต้นนี้นะกวางจัดโปรพิเศษให้พี่ๆเลยนะคะราคา50 บาทนะคะได้3ต้นเลยนะคะใน1กระถางนะคะตะเคียนทองนะคะนะเป็นชายชลนะคะไซส์ฟอร์มโตนะคะพี่ๆขานะต้นนี้กวางให้ราคา80
นี้นะคะพี่ๆขา
บาทนะคะ
ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าไซเลนนะครับโอ้โห แม่พันธุ์เป็นแสนเลยนะครับบอกก่อนนะครับแต่ว่าผมมีหน่อนี้นี่หน่อแรกเลยตั้งแต่เลี้ยงมามีหน่อแรกเลยนะครับตัดไปหัวใหญ่พอสมควรแข็งแรงแล้วนะครับนี่ผมแบ่งหน่อนี้ไซเรนนะครับหน่อแรกเลยจัดให้พิเศษ350 บาทนะครับสำหรับ FC เท่านั้นนะครับเพราะว่าแม่พันธุ์ไซเรนเนี่ยเป็นแสนนะใครรู้ราคานะครับอ่ะแบ่งให้ FC ต้นเดียวนะครับหน่อนะครับนี่ไม่ใช่ผ่า350 บาทเท่านั้นเองครับ พอดีว่าจะต้องใช้ตู้นะครับนี่เห็นไหมฮะนี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกไม้หรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับเยอะแยะมากมายเลยดูตู้นี้ก่อน ว้าวนะครับเอาผมจะมีโปรโมชั่นนะครับก่อนปิด EP นี้นะครับให้นะครับนี่จะส่งแบบล้างรากนะครับตัดใบนะครับนี่ล้างรากตัดใบนะจำไว้นะครับ10 ต้นนะครับ10 ต้นใครเอาชุดนี้คือ10 ต้น100 บาทส่งฟรีให้ด้วยนะครับพิเศษเลยนะครับ10 ต้นล้างรากตัดใบนะครับตัดใบนะครับนี่เห็นไหมครับอย่างนี้เลยผมคละให้นะครับเป็นสุ่มๆไปนะครับ10 ต้น100 บาท ส่งฟรีนะครับนี่ก็จะมีอย่างนี้นี่เนี่ยเดี๋ยวมีอย่างนี้ให้ด้วยนะครับแต่ว่าจะตัดใบนะครับจะตัดใบไปนะครับเอาสำหรับใครที่ชอบแบบกล่องสุ่มนะครับล้างรากทักมาได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอลาไปแล้วนะครับฝากติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งสวนคุณกวาง Channel ของเราด้วยนะครับเพื่อเราจะได้มีบอนสีสวยๆมาให้ทุกท่านได้ชมในทุกๆเช้านะครับสำหรับ EP นี้ขอลาไปแล้วจริงๆฝากด้วยนะครับฝากสวนคุณกวาง Channel ไว้ในหัวใจของทุกๆบ้านด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ลาไปแล้วนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ